ตกนั่นแหละผักเน่าเริ่มยอด ยอดเริ่มงามเลยครับ อืม ครับพี่น้องมื้อนี้มาพบกับ <laughs> สี่แยกแซ่บนัวอีกแล้วครับผม มื้อนี้ไล่ตำบักกล้วยพี่น้องเอ้ยได้ตำบักกล้วยตานีมื้อนี้ ป๊าพู้นมีผักเน่า ผักนางนางเดิดครับ เฮ้ยตำให้แซ่บๆครับพี่น้องเอ้ยพู้นโอ้ยพู้นตำได้บักหลายๆพี่น้องจาน บักใหญ่แล้วก็แคบหมูนำพี่น้องเอ้ย โอ้ยลืมข้าวปุ้นในตู้เว้ย มันคือสิบ่เข้ากันแล้วเนาะครับเนาะข้าวปุ้น ปัดโธ่มามามาพี่น้องมามามาซิมนำก่อนครับผม อืม แซ่บๆพี่น้องมื้อ ผมตำกินเองเด้อครับผม อืม อ่อนอ่อนอ่อนดีพี่น้องเอ้ย แล้วกล้วยมาแต่ตลาดนัด อ่อนอ่อน ใส่กับผักเน่า มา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 พี่น้องมา ฝากช่อง สี่แยกแซ่บนัวนำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม กินอย่างเดียวครับผมมาแซ่บๆนำกันครับ ส่วนนั้นเราไปซื้อกินอยู่ร้านเขา เพิ่นสิเฮ็ดให้เราส้มโพดพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม เพราะว่าบางทีเพิ่นก็คือบ่รู้เดะว่าเรากินจั่งใด ตำกินเองแซ่บที่สุดครับ ใส่กับผักใบนางเดิดนี่ มันเข้ากันได้ครับพี่น้องเอ้ย บางเทื่อซื้อมา เจอแต่หน่วยแก่ครับผม ช่วงนี้ผักเน่าหลาย ฝน กินกับแคบหมูพี่น้อง มื้อนี้ฝนเซาตกเลยครับ เมื่อวานนี่ว่าสองสองสามมื้อผ่านมานี่เว้ย ฝนตกว่าซะ ทั้งตกทั้งหนาว มื้อนี้อยากสิมีแดดได้จักหน่อยครับผม อืม ผักเนาก็ยอดงามงามผักเนาก็ได้ กินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยหลานกินมันนำบ่เป็นมื้อนี้ หลานกินนำบ่เป็น ตำใส่บักขามเปียกนำ อืม จะได้กับกดติดตามให้ช่องใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ อืม ตำห้าหน่วยครับพี่น้องครับ มันตำได้มันจะกินบ่เบิดกินผู้เดียวอะนะครับ เอาพี่น้องคลิปนี้แบบนี้คลิปหน้าก็มาพอกันไหมครับถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ สี่แยก แซ่บนัวมีเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับผม